ไม่บ่อยที่จะได้เห็นน้าต๋อยมาออกงานแบบนี้เพราะสุขภาพก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะมาพบปะแฟนหนังแฟนการ์ตูนแล้วขอย้อนความหลังสักนิดนึงสำหรับนักพากย์ระดับตำนานน้าต๋อย เซมเบ้ค่ะมาร่วมพิธีเปิด MCOT Museum พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมความเป็นมาของวงการวิทยุโทรทัศน์นะคะซึ่งน้าต๋อยบอกว่าการเรียนรู้จากของเก่าๆนี่มีประโยชน์มากเลยอย่างเรื่องทักษะของการพากย์คนรุ่นใหม่ก็ต้องอาศัยไปฝึกไปดูแบบอย่างจากนักพากย์รุ่นเก่าอยู่เหมือนกันนะคะ
คือพูดกับโนบิตะ
คือยุคสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะจะไปไกลแค่ไหนมีนักพากย์หน้าใหม่เกิดขึ้นเพียบ
แต่แล้วก็จะตวัดโนบิตะ โนบิตะทำหน่อยนะไม่งั้นนายตาย
แต่ว่าสิ่งที่น้าต๋อยให้ความสำคัญ
ตัวที่ผมเคยพากย์เนี่ยก็ลดบทบาทลง
ก็คือต้องไม่ลืมตัวตนความเป็นนักพากย์นะคะ
แล้วเรามาใช้เสียงของซุนโงคูหรือซุนโกคูเนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนนั้นมา
สนุกได้แต่ถ้าจะให้ครบเครื่องเรื่องการพูดการออกเสียง
เฮ้ยพวกแก ออกมาแล้วเอาดราก้อนบอลคืนมาซะ
ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักด้วยไปฟังเสียงน้าต๋อยกันหน่อยค่ะ
บอกให้คืนมาแล้ว อย่างฟรีเซอร์เนี่ยพูดง่ายๆฟรีเซอร์เนี่ย
คนอยากพากย์มีเยอะ แต่สมัยเนี้ย มันมี YouTube สามารถเปิดของตัวเองได้ นะครับเขาก็พากย์ไปอุตลุดวุ่น ให้มันแต่ว่ามันยังมีอะไรอย่างหนึ่งคือการใช้ภาษา ตอนนี้ใช้ภาษาวัยรุ่นแบบเยอะมากนะครับคือ โทนเสียงโน้มน้าวคนให้สนใจอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวในการพูดออกไปการเปล่งเสียงไปบางครั้งมันดูมันเร้าใจใช่ แต่ว่ามันขาดทักษะการหยุดการอะไรการหายใจ
ส่วนใครที่คิดถึงเสียงพากย์ของน้าต๋อยตอนนี้มีพากย์หนังจีนหนังเกาหลีอยู่ด้วยนะคะแต่น้าต๋อยไม่ได้พากย์บทพระเอกแล้วหลายคนคุ้นอาจจะแบบบทตัวร้ายแทนค่ะทำให้ต้องมาฝึกเพิ่มเหมือนกันนะคะเพราะปกติจะพากย์เป็นเสียงตลกๆมากกว่านี่ก็เลยเป็นอีกงานที่ค่อนข้างจะท้าทายเพราะว่าพากย์จริงจังเลยค่ะทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดด้วยไปอัปเดตเรื่องงานของน้าต๋อยกันนิดนึงค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่า character เรามันภาพแบบตลกๆกันแต่กับหนังการ์ตูนเนี่ยพอไปภาพแบบที่มันร้ายกาจแล้วรู้สึกมันยังไงกูรู้มันขัดๆเนี่ยมันขัดๆแต่ก็ต้องพากย์ไปเห็นไหมผมยังต้องฝึกเลยยังต้องฝึกเลยขนาดนี้มากๆพากย์หนังเนี่ยถ้าไม่ฝึกนะมันไม่ได้นะ character มันไม่ได้อินไม่ได้ เราต้องอิน character เขาได้ไม่ใช่การเปลี่ยนเสียง หรือว่าอะไรนะ เราเอา character ของตัวแสดงอะ เข้ามาในมโนเราแล้วดันเสียงเราออกไปให้เข้ากัน
แม้จะยังรับงานพากย์อยู่แต่น้าต๋อยบอกว่าจะพากย์แค่สัปดาห์ละ1วันเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมเพราะสุขภาพยังไม่ค่อยดีอยู่ในห้องแอร์นานๆเนี่ยไม่ได้เป็นภูมิแพ้ด้วยแถมยังมีอาการไซนัสอักเสบด้วยนะคะรวมไปถึงการที่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถท่าทางบ่อยๆก็คือต้องลุกมาทำนู่นทำนี่บ้างมันก็มีผลกับการทำงานเหมือนกันนะคะก็เลยแบบอ่ะไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะซึ่งน้าต๋อยยังฝากคำอวยพรวันสงกรานต์มาให้แฟนรายการไทยบันเทิงด้วยช่วยกันฟังหน่อยว่าน้าต๋อยจะอวยพรเป็นเสียงของตัวการ์ตูนตัวไหนค่ะ
กลัวเป็นห่วงนะครับเจอบ่อยแถวเนี่ย
สวัสดีครับผมใจแอนเจ้าเก่านะครับพากย์มานานแล้วครับปีใหม่ไทยนี้13 เมษายนนี้นะครับ ห้ามสาดน้ำกันนะ มันไม่ดีเพราะบางทีน้ำคุณไปตักน้ำอะไรมาก็รู้โอ้มันสกปรกแล้วสาดเข้าน้ำมีเชื้อโรคด้วยนะครับและอย่างห้ามปะแป้งเด็ดขาดห้ามเลยห้ามเด็ดขาดนะโดนไปตากก็อย่าทำนะบอกให้นะเดี๋ยวฟ้องโดเรมอนนะขอมีความสุขกับสงกรานต์และปลอดภัยครับสวัสดีครับ